เรือนหอกบสุวนันท์หลังแต่งบรู๊ค หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคู่รักอดีตพระเอกนางเอกชื่อดัง อย่างบรู๊คดนุพร และกบสุวนันท์ปุณกัน ที่ปัจจุบันก็ครองรักกันมานานหลายทศวรรษแล้ว แต่ความรักก็ยังคงหวานชื่น ถึงแม้จะอยู่บ้านหลังเดียวกัน แต่ครั้งหนึ่งกบสุวนันท์เผยว่าต้องแยกกันนอน เพราะตั้งแต่มีทายาทอย่างน้องณดา น้องณดล คุณแม่ก็ให้เวลากับทายาททั้งสองเต็มที่โดยกบสุวนันท์ได้ออกมาเปิดเผยว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่เคยนอนหลับสนิท เพราะต้องคอยดูแลเรื่องการนอนของทายาททั้งสอง บ้างก็ละเมอ บ้างก็ต้องตื่นจากฝัน แต่นั่นก็เป็นความสุขของคนเป็นแม่ที่ได้อยู่กับทายาท และจะนอนกับน้องๆทั้งสองคนต่อไปเหมือนเดิม ไม่คิดที่จะแยกห้องนอนให้ และด้วยเหตุผลนี้เองจึงทำให้กบสุวนันท์นั้นต้องแยกห้องนอนและแยกกันอยู่กับสามีบรู๊คดนุพร เพราะกบสุวนันท์นั้นเลือกที่จะอยู่กับน้องณดาน้องณดลนั่นเอง นอกจากนี้เมื่อครั้งก่อนวันงานแต่งของบรู๊คดนุพร เคยเป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์หลายฉบับ เหตุแม่สามีไม่ปลื้มสะใภ้บ้างอะไรบ้าง ก่อนเจ้าตัวคุณแม่ดาริกาปุณกัน แม่ของบรู๊คดนุพรได้ออกมาเปิดใจ ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าไม่ใช่เรื่องจริง ที่ผ่านมาแค่เข้าใจผิดกัน ผู้ติดตลกสะใภ้น่าจะดีใจที่ข่าวแม่ไม่ปลื้มทำให้คนเห็นใจมาก และยังดังขึ้นหน้าหนึ่งหลายวัน ก่อนอวยพรขอให้ชีวิตคู่สมรสมีแต่ความสุข ไม่นานมานี้ทำเอาแฟนๆลุ้นกันตัวโก่งเลยทีเดียว เมื่อสาวกบสุวนันท์ปุณกัน โพสต์ภาพครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันเมื่อคืนที่ผ่านมาพร้อมข้อความทำเอาหลายคนต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม เพราะคิดว่ามีสมาชิกคนที่ห้า คือทายาทตัวน้อยๆที่กำลังตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่า งานนี้คุณแม่กบเลยต้องรีบชี้แจงภาพดังกล่าวพร้อมแก้ไขข้อความใหม่ให้แฟนๆได้กระจ่างในทันที โดยเผยว่าสมาชิกคนที่ห้านั่นคือน้องกระต่าย ตุ๊กตาสุดโปรดของน้องณดานั่นเอง